ก็ผมอาจารย์ศิวเรศ อาริกิจนะครับจากภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เอ่อตอนนี้โครงการที่ผมทำอยู่นะครับก็จะเป็นโครงการที่เราโฟกัสเกี่ยวกับมะพร้าวทั้งหมดนะครับโดยที่โครงการแรกเนี่ยที่เราได้รับทุนสนับสนุนจากวชเนี่ยก็คือการค้นหายีนที่ควบคุม ลักษณะความหอมในมะพร้าวน้ำหอมไทยนะครับเนื่องจากว่าในท้องตลาดเนี่ยมันมีการขายมะพร้าวกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่า ผลไหนจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมบางทีเราจะต้องใช้ดวงในการซื้อนะครับแล้วก็สิ่งนี้มันส่งผลไปถึงเรื่องของคุณภาพของมะพร้าวที่เราขายไปยังต่างประเทศแล้วก็บริโภคในประเทศเราเองนะครับโครงการที่ผมทำโครงการแรกเราต้องการที่จะระบุว่ายีนตัวไหนที่ควบคุมลักษณะนี้และพัฒนาเครื่องหมาย ดี เอ็น เอ ในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ใช้คัดเลือกมะพร้าวที่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับแล้วก็ให้กับเกษตรกรไปปลูกได้ในอนาคตครับ เอ่ออย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าเราจะใช้เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ในการตรวจนะครับซึ่งเกษตรกรหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถส่งมะพร้าวนะครับแบบนี้มาให้ผมได้เลยแต่ไม่ได้มาทั้งต้นนะครับเราจะตัดเพียงใบสั้นๆเนี่ยเล็กๆมานะครับส่งมาให้ผมซึ่งหลังจากการตัดแล้วเนี่ยจะเหลือเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็จะใช้ เทคโนโลยีในการตรวจโดยการเริ่มจากการสกัด ดี เอ็น เอ จาก ตัวอย่างใบเล็กๆนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรวจให้กับเกษตรกร พอมะพร้าวที่ผ่านการตรวจแล้วยืนยันว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามปีให้ผลเขาก็จะกลายเป็นมะพร้าวที่ให้ผลผลิตเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่สม่ำเสมอครับ การทำงานของเครื่องหรือว่าเทคโนโลยีในการตรวจของเราเนี่ยเราจะสกัดตัวสารพันธุกรรมในมะพร้าวหรือที่เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ นะครับถ้าจินตนาการง่ายๆก็เหมือนกับการตรวจโควิดในปัจจุบันนี้ที่เอาตัวอย่าง เชื้อไวรัสจากจมูกหรือว่าโพรงคอออกไปตรวจนะครับมะพร้าวก็เหมือนกัน ตัวใบสั้นๆเมื่อกี้นี้นะฮะที่เราโชว์ให้ดูเนี่ยเราจะเอาไปสกัด ดี เอ็น เอ ใน ดี เอ็น เอ ของมะพร้าวตัวนี้ก็จะมียีนที่บ่งบอกว่ามะพร้าวที่เราตรวจเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือหรือหรือไม่หรือไม่เป็นนะครับโดยใช้เครื่องหมาย ดี เอ็น เอ ในการตรวจเหมือนกันนะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยเราจะเอา ดี เอ็น เอ ทั้งหมดเนี่ยใส่ลงไปในเพจเล็กๆอันนี้นะครับซึ่งในนี้บรรจุได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ตัวอย่างเพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ยเราจะตรวจได้เป็นหมื่นๆตัวอย่างเลยนะครับเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในการตรวจโควิดในปัจจุบันนะครับ ประโยชน์นะครับก็คือเราจะเห็นประโยชน์ที่ชัดเจนมากเลยก็คือคุณภาพของมะพร้าวน้ำหอมไทยเนี่ยเราจะสามารถรักษามาตรฐานได้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของการปลอมปนนะครับปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่สนใจในการตรวจสอบเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากกรมวิชาการเกษตรเองที่ผลิตพันธุ์หน่อหน่อพันธุ์มะพร้าวให้กับเกษตรกรนะครับก็ส่งต้นตัวอย่างจากต้นพ่อแม่พันธุ์เขาเนี่ยมาให้ทางเราตรวจนะครับแล้วต้นไหนที่ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเขาก็จะกำจัดทิ้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกษตรกรจะได้ไปก็คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่มีลักษณะความหอมแน่ๆนะครับแล้วก็นอกจากกรมวิชาการเกษตรแล้วยังมีกลุ่มเกษตรกรเองอย่างเช่นกลุ่มเกษตรกรจากบ้านแพ้วนะครับที่เขามีอาชีพในการขายต้นพันธุ์มะพร้าวให้กับเกษตรกรรายอื่นนะครับเขาก็ต้องการรักษามาตรฐานพันธุ์ของเขา ก็จะมีการนำพ่อแม่พันธุ์นะฮะมาตรวจกับเรา แล้วก็ต้นไหนที่เป็นน้ำหอมแท้ ก็จะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ผลิตต้นหน่อพันธุ์ให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีกลุ่มนักธุรกิจนะครับ กลุ่มเอกชนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของมาตรฐานของมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็มีการสร้างแปลงมะพร้าวน้ำหอมแปลงใหญ่นะครับ เป็นพันๆไร่นะครับ ก็มีการส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของมะพร้าวจากสวนของเขาเนี่ยก่อนที่จะลงปลูกในแปลงนะครับ มาให้เราตรวจรับรอง แล้วต้นไหนที่ผ่านการตรวจถึงจะได้ลงไปที่แปลง แล้วก็ทำแบรนด์ต่อไปนะครับ เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจก็จะได้มะพร้าวพันธุ์แท้ แล้วก็สุดท้ายผู้บริโภคนะครับ ก็จะได้ดื่มหรือว่าทานผลมะพร้าวน้ำหอมที่เป็นมะพร้าวน้ำหอมจริงๆนะครับ คือเมื่อกี้จากที่เราไปดูในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ หรือว่า tissue culture เนี่ย คือจริงๆแล้วโครงการมะพร้าวที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะมีอีกโครงการหนึ่งที่เราทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคัพภะนะครับ หรือว่า embryo ของมะพร้าวชนิดพิเศษ คือเอ่อจะเป็นมะพร้าวที่ไม่สามารถงอกได้ในตามธรรมชาติ อย่างเช่นมะพร้าวกะทิ เอ่อมะพร้าวกะทิเนี่ยจะมีลักษณะเนื้อฟูๆใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาเขาจะแพง ทีนี้เนี่ยมันไม่สามารถงอกได้ตามธรรมชาติ เราก็เลยใช้เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงคัพภะเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็เลี้ยงจนมะพร้าวเนี่ยออกมาเป็นต้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะส่งมอบให้กับเกษตรกรที่สนใจในการปลูก ข้อข้อดีของมะพร้าวแบบนี้ก็คือว่า เอ่อเขาจะเป็นกะทิทุกลูกนะครับ ในทั้งทลายเนี่ยจะได้กะทิหมดเลย แต่ในธรรมชาติแล้วเนี่ยมะพร้าวกะทิจะมีแค่ลูกสองลูกในทลายนะครับ เราใช้เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเข้ามาช่วย และนอกจากมะพร้าวกะทิแล้วยังมีมะพร้าวหายาก อย่างเช่นพวกมะพร้าวมหาอุดนะครับ ที่เขาจะใช้ในเรื่องของไสยศาสตร์เนาะ แต่ว่ามะพร้าวพวกนี้เนี่ยไม่สามารถงอกได้ในธรรมชาติ เราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยเข้ามาช่วยให้เขาฟื้นชีวิตมาได้เหมือนกันครับ ครับ จากเมื่อกี้ที่เราไปดูในห้องปฏิบัติการเนาะ หรือว่าห้องแลบเนี่ย เราจะมีการศึกษาพันธุกรรมมะพร้าวเยอะแยะมากมายเลย จนกระทั่งเราได้ตัวเครื่องหมาย ดี เอ็น เอ ในการตรวจสอบนะครับ ทีนี้ทางผู้ให้ทุนนะครับ หรือว่าวช.แล้วก็เบโดเนี่ยเขาก็เล็งเห็นความสำคัญของพันธุกรรมมะพร้าว ว่ามันมีประโยชน์มาก ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของการปรับปรุงพันธุ์ หรือการคัดเลือกพันธุ์ที่ดีมีอยู่แล้วในธรรมชาติเนี่ยออกมาใช้สร้างมูลค่าทางการตลาดนะครับ เขาก็ให้งบวิจัยของเราเนี่ยมาทำงานวิจัยเพิ่มนะครับ โดยการรวบรวมพันธุ์มะพร้าวทั้งประเทศเลยนะครับ มาไว้ที่แปลงนี้ ซึ่งแปลงนี้มีชื่อว่า เค ยู Bedo Coconut Biobank นะครับ หรือว่าเป็นแปลงรวบรวมพันธุกรรมแบบมีชีวิตของมะพร้าวที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับเบโดนะครับ หรือว่าหรือว่าวช.นะครับ ให้สร้างแปลงมะพร้าวตัวนี้ขึ้น แล้วก็ออกเดินทางเก็บมะพร้าวทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ปลูกมะพร้าวไว้ตรงแปลงนี้ในพื้นที่ สามสิบ ไร่ เราก็จะเห็นว่าเขามีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูง อย่างที่บอกว่าประมาณ สองร้อย สายพันธุ์ จะมีสีนะครับที่เป็นสีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีเขียว แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่ผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ มาแล้วมาปลูกไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ประโยชน์ของการมีแปลงตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างมูลค่าจากฐานพันธุกรรมที่มีอยู่นะครับ